อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการนำเอาเสียงในสเกลไปประยุกต์ใช้ให้มันเกิดความน่าสนใจขึ้น สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ช่อง PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยมีลูกฝึกง่ายๆนะครับ โดยการไล่สเกล C major ง่ายๆ ในตำแหน่ง Open Position หรือตำแหน่งสายเปิด เพื่อเอาไปใช้อะไรครับ เอาไปใช้ในการทำรูปจบเท่ๆแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยววันนี้คลิปนี้พี่ปุ้ยจะมาอธิบายถึงที่มาที่ไปวิธีการฝึกและก็หลักการนำไปใช้ให้น้องทุกคนได้ลองฝึกกันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปตั้งสายเราไปลุยกันเลยครับ ครับผมก่อนเล่นทุกครั้งเราควรที่จะตั้งสายกันก่อนนะครับ สายแรกพี่ปุ้ยตั้งเสียง E สาย 2 เสียง B สาย 3 เสียง G สาย 4 เสียง D สาย 5 เสียง A และสาย 6 เสียง E โอเคครับ ครับสิ่งแรกที่น้องๆจะต้องรู้จักนะครับ ก่อนที่เราจะไปฝึกกันเนี่ยเราควรที่จะทราบที่มาที่ไปก่อนนะครับ ก็คือพี่ปุ้ยจะยกตัวอย่าง C major scale หรือ scale โดเรมีที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อันดับแรกเลยในวิธีการฝึกให้น้องๆเขียนตามพี่ปุ้ยเลยนะครับ ให้เราเขียนเลข 1 ถึงเลข 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อมานะครับพี่ปุ้ยจะใช้สีตรงนี้แทนความห่าง ถ้าพี่ปุ้ยใช้สัญลักษณ์นี้คือมันห่าง 1 เสียงนะครับ ตัว 2 กับตัว 3 ห่างกัน 1 เสียง ถ้ามีสัญลักษณ์ แบบนี้มีหลังคานะครับ ก็คือห่างกันครึ่งเสียง พูดง่ายๆคือมันเป็นสูตรนะครับทุกคน ให้เราจำอย่างนี้ก่อน เราจะเห็นว่าตัว 1 ตัว 2 ห่างกัน 1 เสียง จะมีตัว 3 4 กับตัว 7 8 นะครับ ที่ห่างกัน ครึ่งเสียงนะครับ ทีนี้น้องๆก็ มาเขียนตัวโน้ต สมมุติพี่ปุ้ยเขียน C ก็คือเสียงโด D เสียงเล E ก็คือมี F คือฟา G ซอน A ลา B คือตัว T แล้วก็จบที่ตัว โดนั่นเอง เห็นไหมครับ เราก็จะได้ C D E F G A B C มันก็คือ โดเรมีตรงนี้โด เร มี ฟา ซอ ลา ที แล้วก็มาจบที่โด นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า จาก C ถึง C นะครับ เขาเรียกว่า1 octave 1 octave นะครับ แปลว่ามีเสียง เดียวกันแต่เพิ่มขึ้นนะครับ1 octave นั่นเอง อันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้ แล้วก็พี่ปุ้ยแนะนำให้เขียน ทุกเช้านะเพื่อให้เราจะจำได้ง่ายนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่า ใน สเกลหรือในคอกีตาร์มันอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อที่เราจะมาไล่ ตำแหน่งสายเปิดนะครับ เป็นสเกลโดเรมีหรือสเกล C major ง่ายๆนะครับ ไปดูกันครับ เอาละครับ ทีนี้ในกีตาร์ของเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้ใครตั้งสายแล้ว พี่ปุ้ยแนะนำให้ไปท่องสาย นะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญ ต่อ การไล่สเกลนะครับ เอาละทีนี้ตามสูตรนะครับ น้องๆจะเห็นข้างบนนะครับ C D E F G A B C ตามตุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ครับผม จากที่เราเรียงกันมาแล้วนะครับ ในหน้ากระดาษเมื่อสักครู่นี้เนาะแนะนำให้ทุกคนไปจดก่อนนะครับ แล้วก็ มันก็จะเรียง C D E F G A B C นะครับ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมัน active ตามเมาส์ที่พี่ปุ้ยชี้นะครับ มันก็คือการไล่โด นี่คือเสียงโดนะครับ ในการปฏิบัติอยู่ตรงไหน ถ้าน้องๆจำคอร์ด C ที่น้องๆกดได้ มันคือสาย 5 ช่อง 3 นะครับ เสียงโดเห็นไหม ถ้าใครจำไม่ได้ก็คือสาย 5 เสียงเปิด เสียง A อยู่ตรงนี้ ต่อมาเสียง B ต่อมาเสียง C อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องไปท่องสายเปิด ถ้าเราท่องได้เราก็จะจำได้ โอเค เราเริ่มที่ โน้ตตัว C นะครับ หรือตัวโด สาย 5 ช่อง 3 ต่อมาเราใช้สายเปิดในการเล่นเสียงเรครับ คือเสียงตัว D นั่นเอง เห็นไหมเร โด เร ก็คือ นะสายเปิด โด เร ต่อมาครับ มี เห็นไหม D กับ E ห่างกัน 1 เสียงนะครับ แต่ตัวที่ E กับ F ห่างกันครึ่งเสียง เพราะฉะนั้นครึ่งเสียงในคอกีตาร์คือ 1 ช่อง ถ้าเกิดว่า 1 เสียงก็คือ 2 ช่อง เพราะฉะนั้น E กับ F ก็เลยติดกัน ต่อมาโด เร มี ฟา ต่อมาตัวซอนครับ ตัวซอนก็คือสายเปิด ซอน สาย 3 นะครับ ตำแหน่งสายเปิดครับ สาย 3 เสียงเปิด ต่อมา ลา สาย 3 กดช่องที่ 2 ต่อมาทีตัวนี้สายเปิด แล้วก็จบด้วย น้องอาจจะปิดที่คอร์ด C ก็ได้นะครับ โอเคครับเรามาดูวิธีการที่เราจะไล่บนตัวคอกีตาร์นะครับถ้าน้องๆดูไปพร้อมๆกันก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆกับการเรากดคอร์ด C เลยนะครับ ทีนี้เราก็วางนิ้วประมาณนี้นะครับแล้วพี่ปุ้ยก็จะดีดโด เห็นไหมครับตัวโดก็คือสาย5ช่อง3ต่อมาสายเปิด เร มี ฟาพี่ปุ้ยใช้นิ้ว เรมีฟา แนะนำให้ออกเสียงด้วยนะครับจะได้ร้องเพลงไม่ผิดคีย์ด้วยนะครับ ต่อมาซอนลา ซอนก็คือสาย3เสียงเปิด ซอนลาต่อมาทีโดสายเปิดสาย2จบที่โน้ตตัว C นะครับเห็นไหมก็คือ1 octave โดเรมีฟาซอนลาทีโด ขากลับเราไล่จากตัว C ย้อนกลับมา โดทีลาซอนฟามีเลโด ทีนี้วิธีการที่เราเวลาเราใช้นะครับสมมติว่าเราเล่นเพลงคอร์ดคีย์ C แล้วก็อาจจะจบ อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับหรือเราจะใช้ นี่ก็ได้แนะนำให้ไปฝึกให้คล่องนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปประยุกต์ใช้สมมติว่าพี่ปุ้ยเล่นโน้ตตัวนี้ โดทีลาซอนถ้าเราเอาไปเรียงใน progression สมมติว่าพี่ปุ้ยเรียงโดทีลาซอน ลงคอร์ด C ต่อมาพี่ปุ้ยเล่นโดทีลาซอน ลง A minor ต่อมาพี่ปุ้ยเล่นโดทีลาซอน D minor แล้วก็เล่น เห็นไหมครับเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้าง เชื่อมคอร์ดด้วยเมโลดี้ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่ง เล่นต่อกันจะเป็นงี้ สุดท้ายก็จบ แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครเริ่มเล่นคล่องแล้วก็ตีจังหวะคล่องอาจจะไปประยุกต์ใช้ประมาณนี้ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นการนำเอาเสียงในสเกลไปประยุกต์ใช้ให้มันเกิดความน่าสนใจขึ้น นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้ยังไง แต่ความรู้ทั้งหมดพื้นฐานมาจากการไล่สเกล เพราะฉะนั้นหลายคนคงจะสงสัยว่าเราไล่สเกลไปเพื่ออะไรนะครับ และในตอนต่อไปพี่ปุ้ยก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับว่า ถ้าเราไล่สเกลได้แล้วเราสามารถรู้คอร์ดทั้งหมดในสเกลนั้นได้ ในคีย์นั้นในเพลงนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องไปเดาสุ่มมั่วนะครับ เราสามารถระบุลงไปเลยว่า คอร์ด1เป็นอะไร คอร์ด2เป็นอะไรนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสอนที่พี่ปุ้ยจะนำเสนอในโอกาสต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่ปุ้ยอยาก เชิญชวนทุกคนก็คือให้กำลังใจพี่ปุ้ยด้วยนะครับ ผ่านการคอมเมนต์แค่พิมพ์คำว่าขอบคุณครับ หรือเรารู้สึกว่าได้รับสาระประโยชน์อะไรจากคลิปนี้ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็บอกเล่าให้พี่ปุ้ยได้ฟังว่าน้องๆได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เพื่อพี่ปุ้ยจะได้ไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ไปพัฒนาคลิปสอนต่อไปให้เหมาะกับทุกคนมากขึ้น ส่วนใครสงสัยตรงไหนหรืออยากให้พี่ปุ้ยแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ พี่ปุ้ยก็พยายามไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ครับผมเป็นไงครับ จะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับสเกลแรกที่เราควรจะฝึกนั่นคือ C major scale นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปฝึกจนชำนาญจนเกิดความคล่องตัวนะครับ แล้วก็เอาไปลองใช้ดูในเพลงคีย์ C ก็ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ใช้ได้ทุกเพลงเลย แล้วก็สามารถนำไปจบแบบเท่ๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ควรจะต้องฝึกนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นมือใหม่ก็อย่าลืมเล่นจากช้าๆก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวความเร็วมันตามมาเองเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
You need it, but why?